สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่อง LuiNee กินแซ่บต่างแดน มื้อนี้ได้ส้มตำปูปลาร้ามาสู่พี่น้องของผม แล้วก็นี่ สเต็กไก่นะฮะ ชิมไปแล้วคำหนึ่งนะฮะ สเต็กไก่ห้าไม้ ซื้อมาครับเฮ้ยพี่น้อง สเต็กแซ่บๆ นี่ มีพระเอกก็ต้องมีนางเอก ไปกินกับเขียบกุ้ง ลองดูนะฮะ ว่ามันจะเข้ากันบ่ เขียบกุ้ง เขียบกุ้ง โอ้ ด้วยข้าวเหนียว มาครับ หาแนวอยู่แนวกินแซ่บๆ มากินนำกัน ข้าวเหนียวเหมือนเดิม เอา ไฟกล้องดับพี่น้อง มันไฟกล้องดับ ไฟไอ้ อะไรอะ มันดับครับ แบตหมด ไป ทำยังไง ข้างกับสลัดเขา ขูดเอาพี่น้อง ตำบักหุ่ง สเต็กครับ สเต็กเนื้อ เนื้อไก่ กินเผ็ดนะมันพายกันมาพี่น้องเอ้ย สเต็ก คำยังไง ตำใส่ประกอบแซ่บครับ ผักสลัดคุยกับส้มตำ เข้ากันเฉยครับ เสียบกุ้งกับตำบักหุ่ง พริกตำบ่แหลกคือเก่าพี่น้อง ตำแหลกแล้วมันเผ็ด แซ่บนัวคัก แซ่บปูดองนำ คุยไอ้ คือเปลือกไอ้บักกอกพี่น้อง ปาดลงจ่อยๆ เดี๋ยว กะปู เค็มได้ใจ เค็มแซ่บนะครับ ปูดองนี่ กินไว้ กินไว้แค้นครับ คือมื้อวานกินข้าว <coughs> หิวๆ แล้วบ่กินน่ะ จุกไหม อันตรายด้วยครับ เวลาเราหิวๆ แล้วไปกินเนี่ย ทำให้จุกได้อะ เห็นแต่เขาเจ้าเว้ากัน มาเจอกับเจ้าของ โอ้ เกือบบ่รอด จำปวน เส้นข้าวปุ้นกะ เส้นข้าวปุ้นว่าซั่น เต็มหัวขูดเอา ขนาดตำพริกบ่แหลก จวดเลย กินได้ทุกมื้อ ตำบักหุ่ง อร่อย โอเคครับพี่น้อง งั้นท้ายออกเต็มหน้าแล้ว <laughs> น้องบอกอิ่มแล้วครับผม เหมือนเดิมครับ กินบ่เบิดแบบใด ว่าบ่สุภาพใดว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับ บ๊ายบายครับ